เฮ้ย
ทีมเยอะๆไปเลย กดไปเลย
สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับ
สวัสดีครับน้องพึกนะครับ
สำหรับวันนี้อยู่ในรายการ MyFender แคสเกม EP ที่
EP ที่ 37
57 นะ
57
<laughs> จำ
จำไม่ได้
ละ
EP มันเยอะไป
แคสนานจำไม่ได้
อ๋อพี่ผมอยู่ข้างหลังพี่
ก็สำหรับวันนี้นะผมก็จะมาเล่น map
เบสวอล
Bed War นะผม
เอ้ยพี่จะกระโดดข้ามหัวผมไปไหม
3 2 1ขออยู่ทีมเดียวกันกับพึกพึกอยู่ทีมอะไร
มองไม่ค่อยเห็นอ๋อเจอพี่ละ
อยู่ทีมสีอะไร
นี่ผมอยู่นี่
เอ้ยดีดีดีว่ะอยู่ทีมสีเดียวกันโอเคเป็นอะไรที่เยี่ยมนะครับ
เอ้ยเดี๋ยว
อันนี้มัน
ผมเจอไดโนเสาร์
อะไรนะ
ผมเจอไดโนเสาร์พี่มานี่
ไหนวะ
พี่อยู่ไหนก่อน มานี่พี่ไปไหนนี่ข้างหลัง
เอาอยู่นี่อยู่นี่โอเคเจอแล้วเจอแล้ว
นี่ไดโนเสาร์นี่
โอเคตามมาตามมา
เตียงเป็นไดโนเสาร์
<laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเก็บของก่อนนะ
น่ารักจะตาย เอ้ยมันแย่งผม
เอ้ยนี่ไง แล้วเหล็กมันอยู่ตรงไหนครับเหล็กมันอยู่ตรงไหนเหล็กมันอยู่ตรงไหน
อ๋อนี่เออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เป็นไรผมเคยเอา ไอ้นี่ไปตบหน้าคนตายแล้วเอ้ยพี่ผมเจอเหล็กแล้ว
ตรงไหนครับ
ข้างหลัง
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอเค
พี่ฝั่งนั้นผมฝั่งนี้
โอเคช่วยกันปั๊มคนอื่นไม่ต้อง
ผมมี5แล้ว
<laughs> พี่แค่ก้อนเดียวเอง
เออไปไกลไปไกลๆไม่อย่ามา
ต้องการ7ก้อนนะ
no
ต้องการ7ก้อนนะเพื่อที่จะไป
ผมขาดอีกหนึ่งขาดอีกหนึ่งเองขาดอีกหนึ่งเอง
ใครออกจากทีมวะ โอ้โหทำไมสีแดงน้อยจังวะ
ตบ
<laughs> เฮ้ย
สีแดง 5คนเหรอ
ทีมเรานะ <laughs>
อ้าวพวกเราอยู่สีแดงเออว่ะ พี่บอกไปเอาดาบเหล็กอะนะ
อย่าเกรียนออกจากกลุ่มนะเว้ยได้
เออแล้วคน
หรือถ้าเป็นไปได้เอามาเผื่อพี่ด้วยก็ดี
เดี๋ยว คนไข่มี2คนแฮะ พี่เอาดาบไม้ไปได้ไหมอะ
แล้วแต่ ไม่เป็นไรตอนนี้เหลืออีก3ก้อน เร็วๆครับเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆเร็วๆครับเร็วๆอ๋อนี่ไงมีตรงนี้เพิ่ม
ชุดเกาะเดี๋ยวผมเอาให้ My Fender My Fender
ว้าว 6ด้วยตรงนี้อีก7 เยี่ยม
พี่มานี่ก่อน
ครับครับครับ
นี่เดี๋ยวผมโยนชุดให้
โอเคเยี่ยมเลย
เป็นไงรู้งานกัน
เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเบยนะครับ
เดี๋ยวขอบล็อกก่อน
มันไม่มี <laughs> มันไม่มีเพิ่มแล้ว ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ
คนไข่มีหลายคนฮะ
ใส่ให้เรียบร้อยโอเค ผมอยู่ทีมสีแดงนะครับท่านผู้ชมก็ ดูเอาครับว่าทีมไหนจะชนะ
ทำไมฝั่งมันมีเยอะจัง
<laughs> โอ้ย นั่นดิ ไม่เป็นไรทีมเราไม่ขี้ขลาด
เคยได้ยินไหมพี่เล็กพริกขี้หนู
อย่าให้รู้นะใครขโมย
ขโมยอะไร
<laughs> กำลังฟาร์มเหล็กอยู่ดีๆ ถ้าดาบเพชรโอ้ต้องไปเอาทองมา
ผมมาถึงทองแล้วพี่
ไม่เป็นไร ไงนะ
ผมมาถึงทองแล้ว
เฮ้ย เร็วเกินใจเย็นๆน้องชาย
เจอศัตรูอยู่ที่หนึ่งอัตรา
ใจเย็นๆ
เจอศัตรูที่อยู่หนึ่งอัตราศึก จ้า
โอเคนั้น
ไปไหนมึงไปไหนไปไหนไปไหน
ผมมีบล็อกอยู่แค่32บล็อกว่ะมาดูกันว่าจะพอไหม
จูเก่งจังวะ โอ๊ะไม่ไปหามันดีกว่า
มาทางด้านนี้เหรอครับโอ้โห
ไม่ มันมีเกาะเหล็ก
มาทางนี้เหรอครับโอเค
ดาบเพชรนี่ต้องใช้กี่อันพี่
7ก้อน
7เลยอ่ะ
7ก้อนโอ้ย
ผมเพิ่งเจอ2 เอง
มันล่อเพื่อนผมไปเพราะฉะนั้นผมก็จะจัดการ
พี่ระวัง มันมีเกาะ เหล็ก อ๋อไม่ใช่เกาะเหล็ก
เฮ้ยจัดการอุ้ย
เรียบร้อยตายไปดิ
ผมโดนฆาตกรรมนะท่านผู้ชม
พี่ไม่เป็นไรผมแก้แค้นให้แล้ว
โอเคขอบพระทัยครับ
16 อันสามารถอัปเกรดได้ไหมเนี่ย
เลขที่เสียไป
เอ้ยจะมามันเนี่ย
เลขที่เสียไป โอ้ โห
ไม่เป็นไรพี่ผมได้เด็กมาเพิ่ม
เหล็กที่กุศาเก็บมา
เอ้ยเดี๋ยวผมอัปเกรดไอ้นี้เลยดีกว่า อัปเกรด
เฮ้ยเพื่อนใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น ใจเย็นๆเผื่อแผ่กันบ้างดิแหม ใจร้ายวะ
โอเคอัปเกรดแล้วมา โอ้ยพี่ผมจะตาย
เพิ่งโดนฆาตกรรม <laughs> ได้เดี๋ยว
มันจะต้องชดใช้
เราจดชื่อนี้ไว้ JAKE เนี่ยจดชื่อไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฆาตกรรมมัน
มันจะต้องชดใช้ในดาบเหล็กของผม
คราวที่แล้วพึกฆ่ามันมั่งต่อไปเดี๋ยวพี่ฆ่ามันเอง
เฮ้ยเพื่อนมันพี่มีเหล็กบ้างไหมอ่ะ
เหล็กพี่กำลังปั๊มอยู่เนี่ย
ผมมีหนึ่ง
โอเค
ไปฝั่งนู้น
ใจเย็นๆครับตอนนี้ผมยังไม่พร้อมขอปั๊มไม่
ไปไอ้หญิงไอ้หญิงออกไป
<laughs>
ไม่ยอมให้ใครมาละ
ทองต้องไม่เอาเกาะกลางใช่ไหม
ใช่
จะซีเฮดจังไดเนาะ โอเคได้7ก้อน7ก้อนแล้วโอเคขอบพระคุณครับ
ผม3
ยาสเต็งมันต้องใช้กี่ก้อนนะ
ใช้เหล็กไอ้ใช้ทอง
โอ้
มาเพื่อน
โอเคแล้วก็ทองแดงครับเอาไว้ทำเป็น
ไป
นี่เป็นเกราะเอือ
บักปอบนี่ ผมคลอง2 อัน
อะไรนะ
ผมคลองที่เอาเหล็ก2 อัน
เอือ ตอนนี้ผมขออนุญาตปั๊มไอ้นี่ก่อนนะ
โอ้ยอีกอันเดียวอีกอันเดียวเองอีกอันเดียวไม่เพื่อน
ตอนนี้ เพื่อนเขาก็ไปคลุม เตียงเราแล้วนะครับ
ไป
เป็นเตียงรูปแบบพิเศษนะที่ไม่เหมือนใคร
โคตรเทขึ้นด้วย
โอเคคิดว่าน่าจะพอนะครับ
เ
<laughs> น่าจะโอ้โหแล้วซวยด้วยผมไม่มีเกราะเดี๋ยว
ดี๋ยวผมเอาเกาะหนัง
เอาให้ด้วย
ผมไม่มีตังค์โอ้มีนี่ว่ะ
13เนี่ย
พี่ได้ยัง
จับ ยังไม่ได้เลยครับเอามา
มา มากุ๊ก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 ข้างหลังข้างหลังกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เอามาเร็วๆ ก็มาดิครับ
พี่ไปไหน ไปไหนเพื่อนมันขโมยแล้ว
อะไรนะ
เพื่อนมันจะขโมยแล้วนี่
เฮ้ย โอ้ยดีนะที่เพิ่งรีบเตือนไม่งั้นซวยเลย <laughs> ด่าผมของผมโดนขโมยซวยขึ้นมา โยนอะไรไปครับ
เออมันมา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  ใครมันจุดไฟอะ เอาจุดเองโดนเอง
จุดทำไม
มันมาแล้วพี่ทำไงดี
เราก็จะ
เตรียมรบเต็มอัตราศึก
เตรียม <laughs> มันมาแล้ว
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
มันอยู่สูงประมาณนี้ใช่ไหมครับเราก็ต้องต่อให้มันสูงกว่ามันครับเราก็ต้องต่อให้สูงกว่ามันครับ <laughs> เป็นยังไง
พี่อย่าเพิ่งใส่เดียวมันอันตราย
มาแล้ว ก็มาดิครับเอือ
ตายไหม
ไม่ตายด้วย ก็มาดิครับ
ไม่ถึงพี่ตายใช่ไหม เอ้ยมันตีไปแล้วหนึ่งเตียง
เอาสวยแล้วไงน้อยจะขุดอีก
ไอ้ผู้หญิงนี่มันไม่ดู
น้อยจะขุดใช่ไหมไม่เป็นไรเพื่อนเราอัปเกรดเพิ่มได้ <laughs> เงี้เป็นยังไงล่ะ <laughs> มันหนีไปแล้วครับมันหนีไปแล้วครับ
พี่ไปไหนเนี่ยทำไมมันต่อสูงจังวะ
มันหนีไปแล้วครับท่านผู้ชม น้อยจะใส่เดี่ยวกับเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเหมือนเห็นชื่อ มันมาพี่
จะขึ้นมาทำไมวะ
เดี๋ยวผมจะเป็นดีมสไตล์ โดดลงไปอัดหน้ามันเลย
อ่ะพึกลงไปหน่อย <laughs> ผมขอส่งโอ้โหมันยังจะขึ้นตามมาเฮือ
โอ้โห
พึกเสียสละเพื่อชาติวะเยี่ยม ผมขออนุญาตต่อไปเรื่อยๆนะ
มันไงตกลงอ่ะดีอะดีอะดีมาดิ
เนี่ย
เอ้าตายเรียบร้อย
พึกเสียสละด้วยความ <laughs> พึกยอมตายด้วยความเสียสละ <laughs> ตกลงไปตายเลย
เพื่อนมันก็คลองไอ้นี่คนเดียวเลยอ่ะ
โอเคทีมน้ำเงินออกไปคนนึงแล้วครับ ทีมน้ำเงินออกไปคนนึงแล้วมันจะมีคนต่อขึ้นมาเพิ่มไหมวะเนี่ย
เอ้ยไปเอาของเก่าก่อน หวังว่าจะไม่โดนขโมยนะ มันจะต้อง
โอเคตอนนี้ทีมน้ำเงินออกไปคนนึงนะครับเรา
เอาตก ใครมันขุดเนี่ย
ตอนนี้เราน่าจะได้เปรียบกันแล้วนะครับ
ไม่มีได้เปรียบเสียเปรียบพี่ แต่เสียเปรียบตรงไอ้นี่
<laughs> ไม่เป็นไร
ทำไมเตียงมันพังนะ
ทีมเราเท่ากันแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มีคนตามขึ้นมาไหมวะเนี่ยโอเคไม่มี
เฮ้ยยอ
ตอนนี้
ต้องการเหล็ก
ผมต้องการบล็อกเพิ่มครับบล็อกเพิ่ม
ก็ไปซื้อสิ
แล้ว
เออไม่เพื่อนเพื่อน
ผมจะลงยังไง
โอ้ ยไอ้นี่มันเอาเหล็กไปคนเดียวเลยอะ
ใจร้ายว่ะเอือเอือ
เฮ้ยเพื่อนมึงเอาเหล็กไปคนเดียวเลยเหรอ
มัน
ตบยับเลยเอา
โอ้โหมันทุบเตียงผมอีกเอือเอือโอ้ย
พี่
น้อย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 โอ้โหขโมยทองแดงอีก
ไม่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 
มานี่มานี่
พี่ระวังมันมีดาบ
อืม อืม
เฮ้ยไปไหนมึง
มันอยู่ไหน อ๋อโอเคมันตายแล้วโอเคผมสังหารมันเยี่ยม MyFender สามารถกอบกู้เอกราชได้แล้วนะ <laughs> กู้เอกราชได้แล้ว
เรียบร้อยได้ดาบเพชรว้าว
มันขึ้นข้างบนนะเดี๋ยวผมจะไปข้างล่างโอเคไม่เป็นไร
พี่ผมได้ดาบเพชร
เยี่ยม แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอ
มาไม่กลัวอะไรแล้วมา
ไม่พอวะไม่เป็นไรช่างโอ้โหสวนกันอย่างกับเพื่อนสวนกันอย่างกับเพื่อน
สวยบักชาย
เยี่ยมสวนกันอย่างกับเพื่อนแหมโอ้โหแล้วผมเหลือใจเดียวแล้วโอ้สวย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 
เฮ้ยเดี๋ยวผมเอายาฮิวให้
ขออาหารครับขออาหารครับอาหารเร็วๆครับ
มาพี่ยาฮิวยาฮิว
อยู่ไหนครับเร็วเอามาเร็วๆครับ
พี่อยู่ไหนก่อน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่ข้างหลังเนี่ยเออ
กินเอานะ
เร็วๆ เออเร็วๆครับเร็ว
โยนไปละข้างหลังอ่ะ
ๆโอเครีบกินซะ
พุทธายอมเสียไอ้นี้เอ้ยพี่กินปุ๊บผมก็ได้
เหรอ
ใช่
เออเยี่ยมไปเลยโอ้โหทำไมทางขาดวะเนี่ย
ก็มันขุดกัน
ผมจะไปเลยดีไหมครับ <laughs> ปึ๊กไปบุกข้างบนนะเดี๋ยวพี่ไปข้างล่าง
เอ้า ทิ้งผมไว้คนเดียว
มีเพื่อนไปข้างบนละมีเพื่อนโอ้โห
ผมไปด้วย
ใครทุบวะเนี่ยเดี๋ยว
ลบผมมีบล็อกผมมีบล็อก
เอาวางเอาไปวางครับ
แป๊บขอหาก่อน
ไปวางครับเออ
ใจเย็นผมหาอยู่
<laughs> เร็วๆครับ <laughs> เร็วๆครับเดี๋ยวมันทุบ เออ เออ
ผมเหมือนทาสเลย แหม
เร็วๆครับ
ใครมันมาวางตรงนี้วะ
ทุบสิครับรออะไร <laughs> เรามียาฮิวเดี๋ยว
ยาฮิวหมดแล้ว
ยาฮิวหมดฤทธิ์
พี่มันมาพี่ไปถอยก่อนถอยก่อน
เอ้ย
ถอยไปตั้งหลักก่อน
มันมาแล้ว
สู้ตรงนี้น่าจะลำบาก
ลำบากแน่นอนครับเสี่ยงตายเด้อ
ลบไป
เสี่ยงตายเด้อเฮ้ยพึก <laughs> ช่วยด้วยเอ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
มันทุบทางว่ะ สิเอาจากไหนดี
ปาสโนไม่โดน
โอ้โหปลาสะโดยังไงก็ไม่มีผลหรอกเพื่อนแหม
มี ผมเคยปาโดนหน้ามันแล้วตกลงไปตายเลย
มันทุบทางว่ะ มันทุบทางว่ะ
ไม่ต้องกลัวพี่เดี๋ยวผมเอาสโนบอลมาเยอะๆเลย
เออทำให้หน่อย
เฮ้ย โอ้ต้องใช้สี่โกไป แค่มันคุด
เออก็มาดิครับก็มาดิครับ
โอเคมาพี่ผมพร้อมละ
เฮ้ยสู้มันหน่อยดิ เอ้ย
พี่มาสู้ลำบากตรง
เอ้ย พี่คามันตกลงไปแล้ว
โอ้นึกว่าพี่ล่วงเฮ้ยไปเอาทองไปเอาทองเร็วๆจังหวะนี้แหละ
เยี่ยม เปิด กำลังไปกู้ครับเจน <laughs> กำลังไปกู้ครับเดี๋ยวทองอยู่ไหนวะเนี่ย
อุ้ยเจอแล้วหนึ่ง
มีแต่เหล็กว่ะ โอ้เหล็ก11ก้อน
ไม่ต้องกลัวพี่
เป็นอะไรที่แจ่มแมวมาก
เอาทองให้อยู่
เออเร็ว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 อันนี้เป็นทางกลับไปบ้านมันนะครับ เราก็จะตามบุกไปก่อนแป๊บนึง
ไม่ไม่ไม่อย่าพี่อย่าไปอย่าไป อันตรายมาก
เออเนี่ยเดี๋ยวผมทำปราการป้องกันไว้ก่อนเออ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ
บอกเลยทองพวกเองไม่มีเหลือแน่
<laughs> เป็นไงล่ะปราการใครยิงวะเนี่ย
เอ้ยพี่รีบกลับไปก่อน
ทำไมครับ
ไปเอากล่อง
กอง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 
จะได้ใส่ทองเอาไว้
อ๋อ
แต่ต้องใส่ตรง
มันนี่ไงทองเอื้อทองหายไปในพริบตาเดี๋ยว
ต้องใส่ตรงที่ไอ้นี่นะตรงที่มัน
โอ้โหเหล็กมี25ว่ะเยี่ยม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 
ผมมี11 อุ้ยเกือบล่วงเกือบล่วง
ถ้าลวงนี่ ชีวิต
เสียจังได้เลยนะ
เออซีเฮดจังใดครับ
ว้าย
ตกไปได้จังใดเอื้อเอื้อโอ้โหมันโอ้โหมันตามมาครับมันตามมา
โอ้ย
มันตามมาที่หายแล้วเอื้อที่หายสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วขอโทษขอโทษในคำหยาบนะเอื้อ
ไหวป่ะพี่ พี่ไหวเปล่า
โอ้ย ไหวไหวที่ฆ่ามันตายแล้ว
ไม่ทอง พี่ผมขอเหล็กหน่อย
เอ๊ะ
เฮ้ยเจอทองหล่นตรงนี้
พึ่งอยู่ไหนวะเนี่ย
ผมกำลังมาเก็บเหล็ก ขอเหล็กเยอะๆเลยนะ
ทอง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 เออทองอยู่ตรงกลางเลยครับโอ้โห
พี่มันในห้องของผม
เพื่อนมึงอยากขโมยสิครับแหม
พี่ผมขอของ
โอ้โหมันมาแล้วครับมันมาแล้วครับขอ
พี่ผมไม่มีเกาะ
สโนเหรอสโนสโนคิดว่าสู้ได้เหรอครับแหม
โอ้ช่างเถอะเอาเกาะนั่งก่อน
มาดิครับมาดิตบก่อนที่เปรียบนะตบก่อนที่เปรียบตบก่อนที่เปรียบ ตบก่อนที่เปรียบเอือ
สวย
ว้าว ตบก่อนที่เปรียบแม่
พี่มีทองมั้งไหม
มีอยู่ก้อนเดียว
ผมมีอยู่หนึ่งก้อน
อ่ะเอาไป
ผมไม่ได้อยู่ตรงนั้นอุ้ยเกือบร่วง
มัน อ้าวให้เพื่อนคนอื่นว้าย
ช่างเถอะช่างเถอะไม่เป็นไรอย่างน้อยเพื่อนก็น่าจะเก็บไว้ที่ปลอดภัย
เฮ้ยแล้วเพื่อนจะขึ้นไปทำไมวะ โอ้โหเปิด
มาพี่ผมพร้อมบวก
ปิดทางไม่ให้ข้าพเจ้าขึ้นไปเลยนะครับแหม
ผมพร้อมบวกเป็นอัตราศึก
โอ้โหมีเพื่อนเอาธนูขึ้นไปเอ้ยอย่ายิงโดนเราเพื่อนอย่ายิงโดนเราเป็นฝ่ายเดียวกัน ใจเย็นๆใจเย็นๆเออ
เฮ้ย ทำไมอ๋อนึกว่าเพื่อนมันมีนี่ ไปพี่ลุยเลย
ทุบก่อน ทำเอื้อเอื้อเอื้อใครยิงวะ
โอ้ฝั่งตรงข้ามมาดิยิงมาดิยิงมาดิมายิงมาดิยิงมาดิ
เฮ้ยป้องกันไว้เพื่อน
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอล
อีก เรามาดิจิตอลเอ้ยอย่าทุบอย่าทุบ
เอ้ยมันมาแล้ว
จะทุบทำไมวะ
ทำไมฮะ
เย้ยตกลงไปเลย
มันตกไปแล้วใช่ไหม
มันตกลงไปละ
เออสวย
มาดูกันนะครับว่าภายใน5นาทีผมจะสามารถสู้มันได้หรือไม่มาดูกัน
ถึงสู้ไม่ได้เดี๋ยวมันตายอุ้ยมันเหลือ3 คน
มันเหลือ3คน ก็เอาสิครับแหม ไม่กลัวหรอกครับแหม
ลุยเลยไหมพี่
เออลุยเลยลุยเลย
กำจัดมันเลย
ลุยเลยลุยเลยสู้เอกราชสู้เพื่อเอกราชเอกราชเอือ
ก็จ้าหลบแบบดิจิตอลเพื่อหลบแบบ
สู้แบบเอกราชเอกราชเอกราช
ไปเลยลุยบุกบุก
เอกราชสุวรรณภูมิเคยฟังไหมเพลงนี้ เคยฟังไหมเอกราชสุวรรณภูมิเดี๋ยวเอก <laughs> MyFender ตายที่สนามรบ
โอ้ยพี่ผมโดนรัวเลย
เอือ
โดนนัว
อีก4 นาทีครับโอ้ยจะทันไหมวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว ไม่มีใครมากันเตียงสินะ
<laughs> เอกราชสุวรรณภูมิเคยฟังไหมแหม
เรียบร้อยเตียงมันหายไปอันหนึ่ง
เยี่ยม
อันที่สองมาแล้ว
ตอนนี้ โอ้ย21เลย21 21 21เดี๋ยวผมไปคราฟดาบเหล็กมาก่อนนะ
เรียบร้อยอีกอันวัดเจ้าวัดเจ้า
น้อยพึกโชว์โหดนะเฮ้ยเพื่อน
โอ้ชิปเป้งอะพี่
เร็ว เร็ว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 
ไม่ได้พี่ผมไม่มีที่ pickaxe
pickaxe ก่อนเดี๋ยวหาให้ pickaxe โอ้มันต้องใช้ทอง1ก้อนว่ะ
โอ้
เอา3อ่ะพี่มี pickaxe แล้วเดี๋ยว
ผมตายพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนมันมีดาบเพชร
ไป <laughs> โอ้ยไปเกาะกลางก่อนแป๊บ
ดูเหมือน5-1มันจะเอาไหวว่ะ
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็พร้อมสู้เพื่อเอกราชนะ
เอ้ยเหล็กครบ
เฮ้ยทองหนึ่งก้อนเออดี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 โอ้โห 17
แค่ดาบเหล็กผมก็สามารถฆ่าพวกมันได้แล้ว
17 เดี๋ยว
เฮ้ยพี่ผมขอมั่ง
ขออะไรครับ
ผมจะไปคราฟดาบ เพชร
ขออะไร
ขอทอง
ทองพี่มีแค่ก้อนเดียว
เอาไหนบอก มีเยอะไง
หมายถึงเหล็กไม่ใช่ทอง
เลขมา
เหล็กมีเพียง19ก้อนเอาอยู่ไหนแล้วเนี่ย
ชูฐาน
โอ้มันมาแล้วครับมันมาแล้วครับ
พี่กลับมาเร็วกลับมาเร็ว
มัน มาแล้วครับมันมาแล้วครับ
กลับมา
โอ้ยมันมาแล้วครับมันมาแล้ว โอ้โห
พี่กลับมาก่อน
มันลุมผมเดี๋ยวสวยแล้วสวยแล้วเอือ
พี่ชาย ใครมาฆ่าพี่บอกมาผมจะไปฆ่ามัน
<laughs> เนี่ยไอ TIPP อะไรเนี่ย
TIPP ใช่ไหม
TIPP เออไปฆ่ามันด่วนหรือพึกเร็วๆ เพื่อเอกราช
เอ็งเตรียมตัวตายกันได้เลย
<laughs> เอกราช
น้องพึกโมโหละ
<laughs> เออแล้วเหล็กอีกฝั่งหนึ่งมันมีเท่าไหร่วะเนี่ย มีเท่าไหร่วะ2ก้อนปะ2ก้อนต้องการ
โอ้ย
7ก้อนโอ้โห4ก้อน ไม่มีประโยชน์เลย
โอ้ย
6ก้อนแล้วครับ6ก้อนละ ขออีกก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเพื่อน
โอ้ ย เดี๋ยวไปจะ ลงไปตายอีกแล้วเพื่อช่วยทำเราได้ไหม
เฮ้ย7ละ7 7 7 7 7 อันนี้
พี่ผมไม่มีของเลย
8ก้อน
เฮ้ยดาบไม้ไง
8ก้อนครับด่วนเลยครับดาบเหล็ก จัดไปไฟกระพริบเนาะ ตอนนี้มันเหลืออีก 2 นาทีครับ
มาเดี๋ยวผมจะเอาดาบไม้ไปกู้เอกราช
2นาทีตอนนี้เราเสมอกันนะครับก็คือเตียงหายไปแล้ว ตอนนี้ทีมสีน้ำเงิน
ไม่เป็นไรพี่เอ้ย
มันเหลือ3คนนะครับเราก็จะต้อง
โคตรอันตรายเลยอะ
สู้ให้ได้ถึงขั้นสุดนะครับ
ขั้นสุดตรงที่ผมจะเอาดาบไม้ไปฟาดหัวมัน
ตอนนี้เหลืออีก 1 นาทีด้วยครับสวยแล้วครับ
ผมจะเอาดาบไม้ไปฟาดหัวมัน
ทอง1ก้อน
พี่อยู่ไหนผมพร้อมแล้ว
อยู่เกาะกลาง12ก้อน
ที่ผมพร้อมหมายถึงเตรียมเอาดาบไม้ไปฟาดหัวมันละ
อ๋อโอเคโอเค มันอยู่ไหนครับ <laughs> มันอยู่ไหนครับ
อุ้ยเจอเหล็กเอ้ยเจอทองเจอทอง
พึกอยู่ไหนวะ
อุ้ย
พี่อยู่อีกฝั่งแล้ว เร็วเร็วเร็ว1 นาทีกว่าเร็ว จะไม่ทันแล้วพึกเร็ว โอ้โหมันมากันพร้อมโอ้โห
สามตัวใช่ไหมพี่
ไม่อยู่แล้ว
พี่ไปไหน
3ตัวเลย3ตัวโอ้โหมีการแวะเซเว่นด้วย
ว้าย
<laughs> เร็ว จะ
จุกคิงจุกคิงดอม
โอ้โหโอ้โหไปแล้วโว้ย
พี่วิ่งก่อนวิ่งก่อน้ไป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 
โอ ย ไอ้ยา เหล็กเมื่อกี้กี่ก้อนมาเนี่ย
เอ้ยมากันแล้วจะเอาเหรอจะเอากันเหรอว้า
พึก
เอาไปดิพี่ผมเห็นในหัวพี่มีอะไรป่ะ
อะไรครับ
ไม่มีสมอง
เฮ้ย เดี๋ยวโดน เดี๋ยวฆ่ากันเองในกลุ่มเลยเดี๋ยว โอเคมีเหล็กมีเหล็กมีเหล็กกู2ก้อนว่ะ2ก้อน2ก้อน2ก้อนมันมาหรือยัง
พี่ อย่าติดเล่นก่อน มันดิ
ไม่มีอาวุธแล้ว
พี่มันเอาไปมันไปแล้ว
มันมากันยกใหญ่เลย
มาทำอะไรที่นี่เพื่อนมาทำอะไรฮะมาทำอะไรฮะมาทำ
มันอยู่ไหน
พี่มาตบมันเลย
เออ
มาตบมัน
สู้เอกราชโว้ยเอกราชเอกราช
ไป
ฆ่ามันเลย
เอาไปจากตรงนี้ซะ
เพื่อเอกราชเฮ้ยเพื่อนขอโอ้โหไม่คิดจะให้ของกันเลยโอ้ย ใจร้ายวะ
มาทำไมฮะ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 
ใจร้ายวะโอ้โหเหลือ อีก10 วิครับไม่ทันแล้วครับ
ไม่พี่
4 3
เดี๋ยวเตียงว่าเราจะหาย
2 1จบข่าวครับ
เตียงหายหมดแล้วเรียบร้อย
อ๋อเตียงหายใช่ไหมแสดงว่าเราต้องฆ่ามันใช่ไหม
ว้าย
เราจะตายไม่ได้แล้วครับเราจะตายไม่ได้แล้วเพราะเตียงทั้งสองฝ่ายหายหมด
เฮ้ยมันเหลือสองคน
เฮ้ยเยี่ยมทีมเราเหลือ4คนครับ ต้องจัดไปอย่าให้เสียนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอคราฟดาบก่อน
พี่ ผมก็เอาดาบอยู่
เอาดาบเหล็กไปเลยแล้วก็
ดาบไม้ก็พอแล้วพี่
ทองแดงทองแดงขอทองแดงครับขอทองแดง
เพื่อนทำไมไม่ขุดขึ้นไปเลยฮะ
ไม่คิดจะให้เลยแหม ไม่คิดจะให้เลยโอ้โห
ทำไมไม่ต่อขึ้นไปเลยอะ
ใจร้ายวะ <laughs> ใจร้ายวะ
เฮ้ยมันเหลือหนึ่งคนยัง เออยัง
มันเหลือ2คนครับมันเหลือ2คนครับมาดูกันครับทีมเรามี4คนนะ
โอ้มันต่อขึ้นไปมันปอดแหกจัด
ทีมเรามี 4คน แต่มันโหดจัดนะครับ <laughs> มันไปเรียนวิชาอะไรมาวะ
เถอะ ที่มันโหดก็เพราะมันมีของฟูไง ถึงของจะไม่ฟูแต่ก็เตรียมตัวตายได้เลย
ฟูแต่ก็เตรียมตาย
มันอยู่ข้างบนนี้
ขอโทษนะครับขอ
พี่ผมเจอมันแล้วบุก
สู้มันเลยสู้มันเลย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ พี่ผมไปแล้วนะบ๊ายบาย
เอ้าทำไมอะ
ตก
พึกออกจากเกม <laughs> สวยแล้ว ผมต้องต่อสู้ไปตามลำพังใช่ไหมโอ้โหมันขึ้นไปไหนวะ
ผมเกลียดโลกนี้
มา MyFender ขอสู้เพื่อเอกราชครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งสุดท้าย ก็จะยอมพลีชีพนะ
ไปเลย
โอ้โห มันดาบไปเอง เอง
พี่ไป bye bye นะ
บายบาย
หมายถึงพี่ตายใช่ไหม เรียบร้อย next match เลย เอ้ยกดผิด อ่ะเดี๋ยว
ตายนะครับ
อ๋อผมสามารถมาดูพี่ได้
My Fender Family The Game
เอาอะไร next match ไหม next match ไหมพี่
ออกยังไงครับ
เอาไปล็อบบี้นะ
ออกยังไงครับ
นี่กดตรง
มันไม่ขึ้นนะ
รัด to lobby นี่มันจะมี ไปปิดคลิปกัน
ว่าแต่เราจะไปสู้อันไหนก่อนดีครับ
ไปสู้อีกแล้วเหรอ พี่ bye bye ผมตกโลก
อ้าว
แล้วเราจะทำไงดี
เกมต่อไปขอเป็นเกมที่แบบว่าวิ่งนี่ได้ไหม มี lucky block ป่ะ
มี
ขอ lucky block หน่อยมา
ผมขอออกเข้าใหม่ก่อนตก map
เอา ตอนนี้เหลืออีก15 นาทีนะ
เอาแบบคู่ไหมพี่
ฮะ ได้ <coughs> แต่ถ้าเกิดเราไม่คู่กันนะ
ฆ่าทิ้ง บอกเลยผมโหด ใจเย็นรอผมก่อนผมกำลังเข้าเซิร์ฟเวอร์
ตอนนี้ภาวนาขอให้พึกเข้ามาเดี๋ยวเอา lucky block กันเนาะ เดี๋ยวเราเล่น lucky block กันนะครับหลังจากที่เราเล่นแบบ
เบสวอร์ม
เอาแบบว่า ร่างกายต้องการปะทะไปแล้วมา
พี่
เดี๋ยว
กด lucky block
ไหน lucky block ไหน
นี่
อ๋อ lucky block กันนู้นใช่ไหม
อันนึกว่าพี่
พึกอยู่ไหนวะ
ผมไม่ได้อยู่ห้องพี่
อ้าวอยู่ไหนล่ะ
นี่กด lucky block
ทำไมไม่เห็นวะ
กด lucky block
กดปุ๊บ อ่ะ
นี่คือ lucky block นะเอาแบบคู่ใช่ไหม
คู่หนึ่งสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่
นี่ใช่ไหม
ใช่
นี่ใช่ไหม
หนึ่งสอง
สอง
สาม
ฟึบ
โอเคเจอตูดพี่ละ
<laughs> มาภาวนาขอให้ผมกับพึกอยู่ทีมเดียวกันนะในรอบสุดท้ายนี้
มีแค่3 คน
3 คนมันจะไปเล่นอะไรได้มั่งวะเนี่ย <laughs> มาเล่นปลากลัวรอไปก่อน4ละ5ละ
เอ้ยอีกไม่กี่วินาทีก็จะเริ่มละ
เอ้ย
ผมล่วงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่
ผมล่วงเหมือนกัน
เฮ้ยผมก็กำลังจะขึ้นไปใหม่
<laughs> กำลังจะขึ้นไป เล่นปลากลัวนะครับไม่มีอะไรทำนะครับ
ผมตก ก็แม่มันมีให้ปลากลัวอยู่แล้ว
อ๋อ เอื้อ ตกลงมา34 30 <laughs> นับตั้ง30วิเลยเหรอครึ่งนาที
ผมกำลังจะขึ้นไปจุดสูงสุด
ปึ๊บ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 โอ้โหไปตรงนู้นเลยเหรอ
ผมเก่งไง
เฮ้ยเพื่อนอย่าขวางดิแหม
ว้า
โซนาน่า
อีก18 วิ
เอ้ยโอ้โห
เป็นไงล่ะ
12
สมน้ำหน้าคนอื่น
11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 วับขออยู่ทีม
ว้าวเอ้ยพี่
ไหน
<laughs>
เพื่อนเฮ้ยดีใจว่าอยู่ทีมเดียวกันแหมมาเดี๋ยวช่วย อันนี้อะไรครับ
ผมอยู่ที่ขวานี่
โอ้อะไรวะเนี่ย
พี่ระวัง อ๋อพี่เดี๋ยวพี่กลับมาใหม่
โอเคเยี่ยม
เอ้ยพี่ดาบไหมอะ
เมื่อกี้ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับโอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย
ระเบิดเหรอ
อะไรวะเนี่ยเอือโอ้ย ถ้าอันนี้ได้ระเบิดอีกนะ
บอกเลยเกมมันหลอก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
เออทำไมไม่ได้ดาบเลยฮะ
เออนั่นดิ
ว่าต้องคราฟดาบเอง
น่าจะ
อุ้ยแต่ผมมีชุดเกราะ
อันสุดท้ายแล้วครับ อีกแล้ว
พี่อยู่ไหนอะ
ชอบพาดวงซวยไหมผมเอืออยู่ในเกาะ
เอ้าอยู่ไหนเกาะแล้วอยู่ไหนอะ
ลัคกี้บ็อกอันสุดท้ายแล้ว ขอโอ้โหได้แต่อันดีๆทั้งนั้น
เออ ผมติดคุกอ๋อนี่มีคนออก
นี่ประชดนะครับ คือข้ามไปอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่ที่เดิม พี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยผมจะฆ่าพี่เล่นเดี๋ยว
ใจเย็นๆ
แต่พี่อยู่ไหนอะ
เราทีมเดียวกันไหมเหรอพี่อยู่ในเกาะเดิมเลยเนี่ย
อะไร
พี่อยู่ที่
แต่ทำไมเมื่อกี้เจอพี่แล้ว อ๋อพี่อยู่คนละทีมผม
อะ อะไรนะ
ผมอยู่สีอะไรก่อน อ๋อพี่อยู่นู่นผมอยู่นี่
พี่อยู่ทีมสีเหลือง
ผมก็สีเหลือง
อ้าวเฮ้ย
ไม่ต้องมาเฮ้ยเลยผมต้องการหิน
My Fender ตกลงไปอ้าวแพ้เลยเหรอ <laughs> ไม่น่าเลย
งั้นก็มาติดตามชีวิตน้องพึก
อ่ะ แล้วมาดูพึกกันแหม
ผมใส่ชุดเกราะเพชรอะ เอ้ยไม่ใช่ชุดเกราะเหล็กชุดเกราะไอ้นี่ วัดเจ้าแม่
ได้อะไรมั่งวะเนี่ย
โอ้ยได้ชุดเกราะ
อันนี้คือผมตายเพราะความโง่นะครับ
เอาพี่ตกไปตายเหรอ
<laughs>
เอาตกไปตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ย เอ้ยได้ดาบมาแล้ว
แต่เมื่อกี้นะโอ้โห ไม่รู้ทำไมอะ เปิด ไอ้ทุบ lucky block ทีไรได้ระเบิดทุกที
ผมไม่ได้เลย
<laughs> ได้ระเบิดทุกครั้งเลย
ผมไม่ได้ระเบิดเลยสักครั้งได้แต่ของดีๆ
อะไรวะเนี่ย
กูติดหิว
ติดอาการหิวไม่เป็นไรครับมันยังน้อยไปอยู่นั่นไงพึกโดนละ
พูดปุ๊บมาปั๊บเลย วะ ไม่เป็นไรผมยังอยู่ดี
พึกก็ตายไปจากโลกใบนี้
เอ้าตายเหรอ เอ้าเกมอะไรวะเนี่ย
<laughs> โอเคนะครับมันก็เป็นว่าสำหรับ
พี่มาปิดตัวกับผม
คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวออกไปก่อน ออกใช่ไหม พึกอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่ไหน
โอ้ยแหลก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 
ผมไม่เห็นพี่
พี่อยู่ตรงกล่องสมบัติเนี่ย
ผมก็อยู่
เนี่ย
โอเคงั้นไม่เจอกันนะ
อ้าวเฮ้ย
เอ้ยพี่รู้วิธีปิดตัวด้วยกันแล้ว
ยังไงครับ
เข้ามาในเกมนี้
โอเคนะครับมันก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
ในเกม
ไหน เอาแบบที่ต่อสู้กันอะ
สกายวอลไป
เออสกายวอลไหนวะ
เดี๋ยวนะ
เออเดี๋ยวนะ <coughs> ตอนแรกว่าจะจบคลิปนะแต่ไม่เป็นไร ไหนพึกอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอเคนะครับมันว่าสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
Subscribe ด้วย
โอเค
เงียบ
ยังไงช่วงนี้ก็จะพยายามหาคลิปสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ Merry Christmas นะครับสวัสดีครับ
ไปพี่ บ๊ายบายทุกคน